สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก เรากลับมาพบกันอย่างเช่นเคยนะครับ แน่นอนที่สุดครับว่าวันนี้ ต้องมีเรื่องราวที่ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ มาแบ่งปัน กับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ กับ วิดีโอที่มีชื่อ นะครับ ว่าโค้ชที่มีอายุน้อยที่สุดในโลก กับ ดิจิทัล โปรดักต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อท่านผู้ชม รับชม เมื่อได้ยินหรือได้รับชมรับทราบแล้ว ก็จะมีความรู้สึกว่าอืมน่าสนใจนะ โค้ชกับ ดิจิทัล โปรดักต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็เป็นเทรนด์ของอนาคตนะครับ จริงเหรอ และเป็นใครล่ะ นะครับท่านผู้ชมก็อยากจะทราบแล้ว อายุเท่าไหร่ แล้ว เป็นมาอย่างไง มีอะไร อ้างอิงไหม นะครับหรือว่า ชี้วัดจากอะไร เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก เราเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า โค้ชที่มีอายุน้อยที่สุดในโลกหรือว่าโค้ช Gen Z Gen Alpha ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีประโยชน์ อย่างยิ่งหรือ ไม่อย่างไรนะครับ เราต้อง นะครับรับชม กันในคลิปนี้นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับ ก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้ว เราเข้าไปรับชม วิดีโอได้เลยนะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนท่ามกลางแห่งยุคที่กำลังเปลี่ยนแปลง รุนแรงรวดเร็วและน่าสะพรึงกลัว แน่นอนที่สุดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ ย่อมมีชะตากรรมไม่แตกต่างกับทุกคนที่ต้องเผชิญกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาจะมีวิวัฒนาการเช่นไรเพื่อความอยู่รอดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะให้ทำเช่นไรได้ ก็ในเมื่อศาสตร์ที่มีอยู่ทั้งหมด ไม่สามารถรองรับกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ได้เกือบทั้งหมด ส่วนที่เหลือก็มีบางสิ่งเท่านั้นที่พอจะรองรับศาสตร์แห่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และยังต้องอาศัยบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจ ถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ได้อย่างลงตัว และแล้วโค้ชแห่งการเปลี่ยนแปลง Gen Z Gen Alpha ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา นั่นก็คือโค้ชฟีนิกซ์โค้ชที่มีอายุน้อยที่สุดในโลก ส่วนเรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญพบกับโค้ชฟีนิกซ์ได้เลยครับ
Good evening. <laughs> Right now it's nighttime, it is evening, the sun just went down. So if somebody is uh, wondering why my face is, the atmosphere is kinda dark and there's shadows on my body, it's because that I'm using the lights in my house and there's no lights at all outside. <laughs> That's why. But this is not what we're going to talk about today, so uh, I mean tonight. Let's push it aside <laughs> and I'll be presenting myself. My name is Phoenix Lithachaviwat. I am fourteen years old and I am currently a student in grade nine. And I'm here to present myself as the world's youngest English and digital technology coach. <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆของ Phoenix นะคะ โอเค ต่อมาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นของฝากจาก Phoenix นะคะ ให้ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปนี้คงคิดอยู่แล้วแหละว่า เฮ้ย ชื่อจริงชื่อฟีนิกซ์นี่ถูกไหมต้องเป็นลูกครึ่งแน่เลยถูกไหมไม่ใช่นะคะฟีนิกซ์ไม่ใช่ลูกครึ่งนะคะฟีนิกซ์เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ตระกูลนะก็ครอบครัวฟีนิกซ์เนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีนทุกคนเลยนะคะ ยกเว้นคุณตาของฟีนิกซ์เนาะที่เป็นคนจีนแท้นะคะ แต่ที่เหลือก็เป็นคนไทยหมดเลยเนาะก็อันนี้ขอฝากไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆคนทุกคนที่รู้จักฟีนิกซ์เนี่ยก็คิดว่าฟีนิกซ์เป็นลูกครึ่งนะคะ เพราะว่าชื่อจริงชื่อฟีนิกซ์แล้วก็มีจมูกโด่ง <laughs> แต่ไม่ใช่นะคะฟีนิกซ์เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะอันนี้ขอฝากไว้ด้วยเนาะต่อมาเลยกับ topic ของเราดีกว่านะคะคำถามสุดฮอตสุดฮิตเลยนะคะตอนนี้นะคะว่าฟีนิกซ์เป็นใครมาจากไหนแล้วมาเป็นโค้ชได้อย่างไรนะคะโอเค The Phoenix ขอมาพูดถึงตัว Phoenix ก่อนเลยดีกว่านะคะ ฟีนิกซ์นะคะ เป็นคนที่เกิดในศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ ตอนช่วงที่ฟีนิกซ์ได้เกิดมานะคะ ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีอินเทอร์เน็ตถูกไหมอ่า เราก็จะเริ่มมีอินเทอร์เน็ตเนาะ YouTube นะคะ เกิดปีเดียวกันกับฟีนิกซ์นะ ฟีนิกซ์เกิดปี สองพันห้า ตอนนั้นแหละ เป็นตอนที่ YouTube นะคะ ได้ถูกสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้ฟีนิกซ์ก็ถือว่าเกิดในช่วงที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยกำลัง ก่อตัวกำลังเกิดเลยทีเดียวนะคะ แล้วแน่นอนฟีนิกซ์มาเป็นโค้ชทางด้านของภาษาอังกฤษ และก็ technology ดิจิทัลเนี่ย แสดงว่าฟีนิกซ์ก็ต้องมีความชื่นชอบนะคะ สองอย่างนี้แน่นอนถูกไหมแน่นอนอยู่แล้วค่ะฟีนิกซ์เนี่ยเป็นคนที่ชอบ technology มากนะคะ technology ดิจิทัลมาก แล้วก็ชอบภาษาอังกฤษไปอีกนะคะ มันก็เลยทำให้ฟีนิกซ์เนี่ยถือว่าเป็นคนคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ท่องโลกอินเทอร์เน็ตที่ใช้ technology มากนะคะ มากพอสมควรเลยนะคะ แล้วถามว่าฟีนิกซ์เนี่ยทำอะไรกับ technology บ้างทำอะไรกับโลกอินเทอร์เน็ตบ้างถูกไหม ก็ฟีนิกซ์นะคะกับ technology เนี่ย ฟีนิกซ์เนี่ยอย่างแรกเลยเป็นคนที่ชอบความสนุกเนาะก็ต้องแน่นอนเล่นเกมนะคะ <laughs> เริ่มต้นจากการเล่นเกม default ในคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะคะ เป็นเกมที่อยู่ในตัวคอมพิวเตอร์ของเราอยู่แล้ว เหมือนกับว่าพวกหมากรุกหมากอะไรอย่างนี้ก็ชอบเล่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟีนิกซ์เนี่ยเป็นคนที่มีความสนใจทางด้านของศิลปะเป็นอย่างมากอีกด้วยนะคะฟีนิกซ์เนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งภาพนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบวาดรูปนะคะ ระบายสีนะคะ อันนี้ฟีนิกซ์ก็มาประยุกต์ใช้กับ technology อีกด้วยนะคะ ถามว่า เออ แล้วด้านอังกฤษล่ะ ด้านอังกฤษเราชอบด้านอังกฤษเราทำอะไรกับอังกฤษบ้างฟีนิกซ์นะคะเป็นคนที่ชื่นชอบภาษาอังกฤษนะคะ พื้นฐานก็มาจากโรงเรียนที่ฟีนิกซ์ได้เรียนมานะคะ แล้วตัวของฟีนิกซ์เองเนี่ยในช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่แบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันใหม่มากถูกไหมมันใหม่มาก แล้วฝรั่งนะคะฝรั่งเป็นคนสร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นฟีนิกซ์เข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยฟีนิกซ์ก็ต้องเจอเนื้อหาคอนเทนต์ที่เป็นของฝรั่งฟีนิกซ์นะคะก็เลยกลายเป็นเด็กที่ใฝ่เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะใฝ่เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ โดยการดูสื่อต่างๆในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วแน่นอนอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนก็รู้ดีนะคะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็นโลกทั้งใบเลยก็ได้ เพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เรานั่งบนเก้าอี้เรา เราจับเมาส์ เราแต๊ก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 บนคีย์บอร์ดเราถูกไหม เราก็สามารถท่องเที่ยวไปทุกที่ทุกมุมโลกได้เลยนะคะ แล้วก็ทุกๆคนบนโลกใบนี้เนี่ยก็ใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกัน เราก็สามารถอะไร เราก็สามารถติดต่อสื่อสาร connect นะคะ คุยกันแบบทุกๆมุมโลกได้เลยนะคะ แค่ปลายนิ้วของเรา อันนี้คือสิ่งที่สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ได้แค่ท่องโลกนะ ไปแอสการ์ดก็ได้เนาะ <laughs> ไปอวกาศก็ได้นะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ก็ได้นำความรู้ของตัวเองเนี่ย วิชาความรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็มาใส่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ มาแบ่งแบ่งแบ่งกันไป แล้วอันนี้แหละคือความน่ามหัศจรรย์ของอินเทอร์เน็ตมากนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ฟีนิกซ์เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบสองอย่างนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ฟีนิกซ์ก็ได้ทำผลงานโปรเจกต์มากมายเลยที่จริงอะแต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นผลงานผลงานหนึ่งที่ฟีนิกซ์อยากจะมาเปิดให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เราค่อยกลับมาเจอกันทีหลังนะคะ เราไปดูไอตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ
Today is the age of idol and superstars. Everyone wants to be an idol and superstars. Why it have to be that way? Because we can build changes in many different ways without ending the education, and you can start off by looking for jobs, changes, and income. But we can do that together and upgrade up your skills to be an expert when you're studying by using rest of your free time to make the most benefits.
โอเค ทุกคนก็ได้ดูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังอังกฤษออกเนาะ ก็ฟีนิกซ์ก็ได้พูดถึงเรื่องของยุคที่เป็นไอดอลและซูเปอร์สตาร์นะคะ ไอ้เจ้าคลิปตัวเนี้ยไอ้เจ้าโปรเจกต์ตัวนี้นะคะฟีนิกซ์กำลังจะสื่อว่าทุกคนสามารถเป็นดาราเป็นไอดอลได้ผ่านอะไร ผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ทุกคนสามารถพบปะกับทุกคนได้เลยผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะฟีนิกซ์เนี่ยก็ใช้ชีวิตในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ บ่อยและใช้เวลากับมันมากๆเนาะแล้วก็เป็นคนที่ชอบภาษาอยู่แล้วฟีนิกซ์นะคะก็เลยมีเพื่อนต่างชาติมากมาย แล้วฟีนิกซ์ก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เพื่อนคนนี้เนี่ยมาจาก United Kingdom มีเพื่อนชาวอังกฤษคนหนึ่งที่ชื่อว่า Alice นะ คะ
Hello, Phoenix.
Hello!
Okay, so you guys was asking, who am I and who is Phoenix? Okay.
Okay. Set. Okay.
คนนี้เนี่ยฟีนิกซ์นะคะ เพราะว่าตามที่ฟีนิกซ์บอกไปเลยว่าฟีนิกซ์เป็นคนที่เออชอบความสนุกเนาะ ในโลกอินเทอร์เน็ตมันก็จะมีความสนุกนะคะ ความสนุกนั้นก็คือเกม multiplayer เกม multiplayer นะคะ เป็นเกมที่เราเล่นร่วมกับคนอื่น เป็นเกมที่เราสามารถพบปะกับผู้คนทั่วทุกมุมโลกได้เลย แล้วตัวอลิสเองเนี่ย เจ้าตัวอลิสนะคะ เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเป็นแชมป์ค่ะ เขาเป็นแชมป์เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะคะ เป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเกมเกมหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็มาเห็นฟีนิกซ์นะคะ เขาก็มารู้จักฟีนิกซ์ผ่านทางทางทางเซิร์ฟเวอร์นั้นนั่นแหละ แล้วเราก็เลยพูดคุยกันนะคะ ช่วงนั้นนะคะฟีนิกซ์เนี่ยก็ได้มีผลงานเกี่ยวกับทางด้านของศิลปะนะคะ ทางด้านการตัดต่อรูปภาพ ไอตอนที่ฟีนิกซ์เนี่ยได้ไปพบเจอกับอลิสเนี่ย ตอนนั้นนะคะฟีนิกซ์ก็ได้ทำผลงานมากมายเลยนะคะฟีนิกซ์ก็ได้เริ่มเปิดช่องของตัวเองนะคะฟีนิกซ์เซนเซียช่องนี้นะคะเป็นช่องที่ฟีนิกซ์เนี่ยก็ได้เริ่มเปิดตัวทำในช่วงที่ฟีนิกซ์รู้จักกับอลิสนี่แหละ แล้วฟีนิกซ์นะคะก็ได้เปิดตัวช่องนี้เนี่ยด้วยภาษาอังกฤษนะคะ แสดงว่าช่องของฟีนิกซ์นะคะมีทั้งไทยมีทั้งอังกฤษเลยนะคะสองอย่าง combo ลงไปในช่องนี้นะคะ แล้วฟีนิกซ์ก็ได้ทำผลงานอะไรมากมายเลยลงไปในช่องหลักช่องนี้นะคะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนก็สามารถไปเช็คดูได้นะคะที่ YouTube Phoenix Sensia นะคะ แล้วตัวของอลิสเนี่ยเขาก็ชื่นชอบเนาะเขาก็เลยแบบเฮ้ยนี่แบบอยากจะให้เธอทำอย่างนี้ให้หน่อยช่วยสอนฉันหน่อยสิอะไรอย่างนี้สำหรับความสัมพันธ์ของ Phoenix แล้วก็อลิสเนี่ยอลิสเขาก็เลยสอนนะคะ สอนวิธีการพูดสำเนียงอังกฤษนะคะ สอนมาให้ฟีนิกซ์เลยว่าเฮ้ยมันพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอพูดผิดนะอลิสเขาก็จะตักเตือนฟีนิกซ์เรื่องนี้เนาะก็เราสองคนนะคะก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันฟีนิกซ์ก็แลกเปลี่ยนความรู้ของฟีนิกซ์นะคะจากทักษะที่ ห้า ทักษะที่ ห้า ก็คือ creativity นั่นเองก็คือความคิดสร้างสรรค์เนาะก็คือการตัดต่อรูปภาพตัดแต่งรูปภาพตามจินตนาการของฟีนิกซ์เนี่ยฟีนิกซ์ก็แลกเปลี่ยนกับเขาและเขาก็แลกเปลี่ยนอังกฤษให้กับฟีนิกซ์แล้วตอนนั้นนะคะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ฟีนิกซ์เนี่ยเริ่มที่จะมาเป็นโค้ชจริงๆนะคะ เป็นติวเตอร์นะคะ สอนภาษาอังกฤษ เป็นโค้ชในหมู่บ้านของฟีนิกซ์นะคะ แล้วฟีนิกซ์เนี่ยมีลูกศิษย์นะ มีลูกศิษย์ตั้งแต่อนุบาลเล็กเลยอนุบาลหนึ่งนะคะ จนถึงม หก ก็มีนะ รุ่นพี่มาเรียนกับฟีนิกซ์จริงๆฟีนิกซ์ก็เป็นคนที่สอนเป็นโค้ชเป็นติวเตอร์จริงๆ ตอนอายุ สิบสอง นะคะ แล้วถามว่าอายุ สิบสอง เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยใครบนโลกนี้มีไหมไม่มีนะคะ ตัวครอบครัวของฟีนิกซ์เองเนี่ยก็คิดเลยนะคะว่าเฮ้ยมันมีเหรอ คนที่เป็นโค้ชนะคะ คนที่เป็นโค้ชอะไรก็ตาม คนที่เป็นติวเตอร์อะไรก็ตามเนี่ยบนโลกใบนี้ที่มีอายุน้อยขนาดนี้มันมีด้วยเหรอ ไป search เลยค่ะใน Guinness World Record ไม่มี ไม่มีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฟีนิกซ์ไป search ใน Google เนี่ย มีคนนึงแต่อายุ สิบสี่ นะคะ ซึ่งตอนนั้นฟีนิกซ์อายุ สิบสอง แต่เขาคนนั้นอายุ สิบสี่ แสดงว่าฟีนิกซ์เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในโลกที่เป็นโค้ช อันนี้ก็คือสาเหตุนะคะว่าทำไมฟีนิกซ์พูดว่าตัวเองเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในโลก เป็นติวเตอร์ เป็นโค้ชแบบจริงๆ จังๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุแล้วมันเป็นเรื่องจริงนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้เลยตอนที่ฟีนิกซ์สอนเด็กนะคะ ที่ Facebook Phoenix General นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ไปดูที่สองปีที่แล้ว แล้วเพื่อนๆก็จะเจอว่า Phoenix สอนเด็กยังไงนะคะ ใน Facebook Fanpage นั้นก็สามารถไปเช็คดูกันได้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่มาของ World Record นะคะ ว่าทำไม Phoenix เนี่ยได้มาเป็นโค้ชที่อายุน้อยที่สุดในโลกได้ยังไงนะคะ Phoenix เนี่ยก็ได้ทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะคะ คลิปตัวนี้ก็คือ Vaporwave Aesthetic Tutorial นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น tutorial ภาษาอังกฤษ วิธีการทำศิลปะแนว Vaporwave Aesthetic นะคะ แล้วคลิปนั้นเนี่ย ตอนที่ Phoenix ลงไปปุ๊บ ปังมาก ปังมากทุกคน คือเขามาดูคลิป tutorial วิธีการทำของ Phoenix เนี่ย เยอะมาก ทะลุถึงหลักหมื่นเลยนะคะ ตอนนั้น Phoenix แบบ Oh my god มันเป็นไปได้ยังไง แล้วไอ้คนที่มาดูฟีนิกซ์เนี่ย ไม่ใช่คนไทยนะ ตามที่ฟีนิกซ์บอกไปเป็นชาวฝรั่งนะคะ เป็นฝรั่งเป็นต่างชาติอะไรว่าไปนะคะ ในตอนนั้นอะในตอนนั้นอะมันเป็นอะไรที่ฮิต แล้วฟีนิกซ์ก็แบบได้ลงแล้วก็ได้วิวมาเยอะแยะมากมายเลย ตอนอายุสิบสองนะคะฟีนิกซ์ก็เลยจัดเลยค่ะทำเป็นคอร์สภาษาไทยสำเร็จรูปมาอีกตัวหนึ่งนะคะ Phoenix ก็เลยได้ทำนะคะ Vaporwave Aesthetic ฉบับภาษาไทยนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ไม่ใช่tutorial ใน YouTube นะ แต่เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งคอร์สของ Phoenix เนี่ยก็มีมูลค่าที่ สองพันสี่ร้อย นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นนะคะ ก็จะเหลือที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าๆนะคะ แต่ว่าเนี่ย อันนี้เลยนะคะ ไอคอร์สตัวนี้นะคะ มันจะเป็นคอร์สสำเร็จรูปในการทำศิลปะ Vaporwave Aesthetic จากโปรแกรม Photoshop นะคะ ซึ่ง Phoenix ก็ได้ลงคอร์สตัวเนี้ยอายุ สิบสอง สิบสามนะตอนนั้นนะลงในแพลตฟอร์มระดับประเทศเลยนะ ที่มีชื่อว่า EduMall นะคะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนสามารถไปเช็คดูได้นะคะ คอร์สของ Phoenix มีอยู่จริงตามนี้เลยนะคะ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวของ Phoenix เนี่ย ถือว่านะคะ Phoenix นะคะ ได้เอาความรู้เนี่ยจากต่างชาติเลยจากต่างประเทศเลยนะคะ ได้นำความรู้ตรงนี้เนี่ยนำมาทำเป็นคอร์สฉบับภาษาไทยนะคะ ซึ่ง Phoenix บอกเลยนะคะ ยุคนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของ Phoenix นะคะว่า Phoenix มาเป็นโค้ชได้อย่างไรนะคะ แล้วถามว่าเออ Phoenix พูดมาตั้งนานเนาะ แล้วจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้คืออะไร Phoenix นะคะ อยากจะทำคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะมาแนะนำนำเสนอว่าตอนนี้เนี่ยยุคของเรามันเปลี่ยนนะคะ ยุคของโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมันน่ากลัวมากมันแล้วมันน่ากลัวตรงไหนยุคเปลี่ยนถามจริงแบบคนเราก็ยังสูดอากาศหายใจกันได้อยู่ไม่ใช่หรอ ถูกไหมมันไม่ใช่เหมือนกับว่าโลกแตกโลกแยกไม่ใช่ถูกไหมใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นถูกไหมยุคเปลี่ยน แต่เพราะว่า technology นะคะบนโลกของเราเนี่ยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆๆๆนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มีสื่อแล้วก็มีสิ่งใหม่ที่มัน dominant มากๆ มันมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตของเรามากๆนะคะ นั่นก็คืออินเทอร์เน็ต นั่นก็คือ technology นะคะ ซึ่งมันก็เลยทำให้คนในศตวรรษนี้นะคะยุคยี่สิบเอ็ด เนี่ย เป็นคนยุคใหม่นะคะ เป็นยุค Gen Z นะคะ Gen Alpha Gen Z Gen Alpha เนี่ย ก็คือเป็นรุ่นของยุคปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะ บนโลกใบนี้ มันน่ากลัวตรงไหนหรอ เพราะว่ามันมี technology ดิจิทัลถูกไหมที่มันแบบส่งผลต่อชีวิตของเรามากๆนะคะ technology เนี่ยแน่นอนนะคะ คนเราสร้าง technology มาเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเอง อันนี้คือความหมายของมันเลยนะ technology เนี่ย technology ดิจิทัลนะคะ มันก็เลยได้ไปแทนที่อาชีพหลาย ๆ อาชีพเลย แสดงว่าหลาย ๆ คนนะคะ มันต้องมีบ้างแหละที่ต้องตกงานนะคะ เพราะว่า technology ได้ไปแทนที่งานหรือว่าตำแหน่งของคุณเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะคะมันก็เลยน่ากลัวนี่ไงมันน่ากลัวมากเพราะว่าแล้วเราจะไปหางานที่ไหนมาทำถูกไหมแล้วเราจะอยู่รอดในยุคนี้ได้ยังไง ถ้าเราตามโลกไม่ทัน ถ้าเกิดว่าเราใช้ technology ดิจิตอลไม่ทัน ถ้าเราไม่ได้ภาษาอะไรอีก เราจะไปตามโลกใบนี้ได้ยังไง คือสิ่งที่ฟีนิกซ์จะมาบอกเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ได้ทั้งภาษา ได้ทั้ง technology ดิจิทัล รู้จักวิธีการใช้เนี่ย เราจะอยู่บนโลกใบนี้ได้สบายมากๆ แต่กลับกันสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ ไม่รู้ทั้งภาษา ไม่รู้วิธีการใช้คอมพิวเตอร์ ไม่รู้การวิธีการใช้แบบ technology ยุคใบนี้เนี่ยฟีนิกซ์บอกเลยนะคะว่าจะอยู่บนโลกใบนี้ได้ยากลำบากมากๆนะคะ เพราะว่า technology ตามที่ฟีนิกซ์บอกไปแทนที่หลายๆอย่างของเรามากนะคะ เราตกงานเราไม่มีอะไรทำถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่ฟีนิกซ์อยากจะมาฝากไว้เลย แล้วมันก็เป็นจุดประสงค์ที่ฟีนิกซ์ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เพราะว่าคลิปนี้ฟีนิกซ์จะมาพูดถึงจะมาแนะนำคอร์สของฟีนิกซ์ค่ะฟีนิกซ์อยากจะมาแนะนำนะคะคอร์สที่สำคัญมากๆ จะเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับยุค Gen Z Generation Z Generation Alpha นะคะ หรือว่าพูดง่ายๆเลยสำหรับ Generation ของโลกของเราตอนนี้เลยนะคะ
หลักสูตรของ Phoenix นะคะก็จะมีอยู่ ห้า บทเรียนด้วยกันนะคะ ซึ่งบทที่ หนึ่ง ก็คือการเรียนรู้ mindset การเรียนรู้ mindset ก็คือการที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ mindset ของคนรุ่นใหม่นะคะ คนรุ่น Gen Z Gen Alpha ว่าเขามีหัวคิดกันอย่างไรนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าบทเรียนที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียนกันนะคะ วันละ สอง ชั่วโมงจำนวน สอง สัปดาห์นะคะ บทที่สองนะคะก็คือการเรียนรู้โปรแกรมต่างๆนั่นเอง สัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีอยู่ สาม คาบนะคะ คาบแรกก็คือการรู้จักโปรแกรมตกแต่งรูปภาพนะคะ คาบที่สองก็คือการรู้จักประเภทของไฟล์ การจัดทำไฟล์ภาพให้มีความเหมาะสมกับงานต่างๆนะคะ แล้วก็คาบที่สามเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มตกแต่งด้วยเครื่องมือต่างๆนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าบทเรียนที่สองนะคะก็จะใช้วันละ สาม ชั่วโมงนะคะ สัปดาห์ละ ห้า วันนะคะ แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือจำนวน แปด สัปดาห์สำหรับบทที่สองนั่นเอง บทที่สามนะคะก็คือการนำเอา mindset ออกมาด้วยความคิดสร้างสรรค์พร้อมกับการใช้โปรแกรมต่างๆนั่นเองนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆเลยก็คือการลงมือทำกับ mindset ของคนรุ่นใหม่ แล้วก็เราก็ทำกับตัวโปรแกรมนั่นเองนะคะ ซึ่งบทเรียนที่สามเนี่ยจะมี ตามแบบความแบบฝึกหัดของโค้ชจำนวน สี่ สัปดาห์นะคะ แล้วก็อีก สี่ สัปดาห์สุดท้าย ก็ให้ทำตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเลย ก็คือทำเองเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาวันละ สาม ชั่วโมง สัปดาห์ละ ห้า วันนะคะจำนวนรวม แปด สัปดาห์สำหรับบทที่ สาม นั่นเอง บทที่ สี่ นะคะก็คือการทดสอบนะคะ บทที่ ห้า ก็คือการนำเอาผลงานของตัวเองลงแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ซึ่งบทเรียนที่ ห้า เนี่ยเราก็จะมีการทำขนาดแบนเนอร์ การอัปโหลดไฟล์นะคะ แล้วก็ สอง เลยการเขียนหัวข้อต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะคะ หรือว่า description นั่นเอง แล้วก็ สาม นะคะก็คือจะมีการวิเคราะห์ keyword การทำปก cover ต่างๆนะคะ การเขียนพาดหัวต่างๆ การเขียน title นั่นแหละนะคะ ซึ่งหลักสูตรของ Phoenix เนี่ยรวมทั้งหมดนะคะ รวมสัปดาห์เวลาที่เราเรียนทั้งหมดก็จะมีประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ การตรวจประเมินมีอยู่ สอง แบบนะคะสำหรับหลักสูตรของ Phoenix ก็คือแบบผ่านกับไม่ผ่านแค่นั้นเองนะคะ สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับนะคะ ผู้เรียนจะได้รับ mindset แนวคิดแบบชาวตะวันตกนะคะ แล้วก็เป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่นั่นเอง รุ่น Gen Z Gen Alpha ที่เชี่ยวชาญทางด้าน Digital Products นะคะ สามารถใช้โปรแกรมต่างๆ รองรับจินตนาการตาม mindset ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็สามารถผลิตผลงานต่างๆ ให้เป็นดิจิทัลแล้วเปลี่ยนไปเป็นไฟล์ต้นฉบับสินค้า Digital Product หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือสามารถนำไปทำเงินได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้า Digital Products เนี่ยก็สามารถนำไปนำเสนอกับบริษัทชั้นนำต่างๆนะคะ พร้อมการเซ็นสัญญากับบริษัทแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อเข้าไปสู่ระบบปฏิบัติการต่างๆ แอปพลิเคชัน เพื่อจำหน่ายต่อไปได้ แล้วก็สร้างรายได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะรายบุคคลหรืออนาคตนะคะ
ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคือฟีนิกซ์จะฝากไว้เนาะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับ Presentation นี้นะคะฟีนิกซ์ก็ขอฝากไว้สิ่งสุดท้ายเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนสามารถไปดูโซเชียลมีเดียของ Phoenix ได้ Phoenix Sensia นะคะ แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะคะของ Phoenix ที่ได้สอนภาษาอังกฤษ basic เลยนะคะ เป็นคำศัพท์วันละคำนะคะ ที่ทุกเพศทุกวัยสามารถไปดูไปเรียนไปศึกษาได้นะคะ ช่องนี้เนี่ยก็คือ Phoenix English One Channel นะคะ ช่องนี้ตามที่ Phoenix บอกไปลงคลิปจำพวกคำศัพท์วันละคำนะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคนสามารถไปศึกษาได้ที่บ้านนะคะ แล้วแน่นอนใช้ในชีวิตประจำวันของเราอีกแน่นอน เราต้องเป็น survivor ในยุคนี้นะคะ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ในการเปลี่ยนยุคของโลกใบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเดินก้าวหน้าไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ Presentation นี้ สวัสดีค่ะ